ไปแล้ว แม่ตัวนั้นไปแล้วครับพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีตอนแลงๆ นะครับเด้อ มาชมไก่ต่อนำกันนะครับเด้อ เบิ่งเอาครับ หุ่นนี้ได้เลยนะครับ แต่หูเขาสีแดงเด้อพี่น้อง ตัวนี้เป็นหูแดงนะครับ บ่แม่นหูขาว แต่ลูกไก่ต่อลูกไก่ป่าจริงๆ ครับตัวเนี้ย เสียงนี้ได้เลยนะครับ ไก่ต่อหูแดงนะครับเด้อ มันบ่ขันครับ